ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุมสุขคนครับผม วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานกับมาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพามาเบิ่งบั้งไฟล้านครับพี่น้องกำลังใส่ เข็นมาครับพี่น้องใส่ระบบเข็นเลยครับเป็นบั้งล้านเนาะ บั้งไฟล้านครับพี่น้อง ปีนี้เป็น บั้งแรกของคลิปบ่าวเชียงคานครับพี่น้องบั้งล้านเนาะ เป็นคลิปแรกของบ่าวเชียงคานครับ เดี๋ยวผมเองบ่าวเชียงคานกับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบั้งไฟล้านครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆเนาะ ครับพี่น้อง พี่น้องนี่แหละครับบั้งไฟล้านครับพี่น้อง บั้งไฟล้านเนาะ เป็นบั้งล้านครับพี่น้อง ทอ8ครับเป็นบั้งล้านทอ8เนาะ8บั้งไฟล้านครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งในกันตอนขึ้นครับ พี่น้องเขาก็หลายจ้ะว่า
นะครับนี่นะครับ
เบิ่งไฟล้านครับ ตอนนี้กำลังสิเอาบั้งไฟล้านขึ้นฐานครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องว่าบั้งไฟล้านใหญ่ส่ำใดครับพี่น้องล้านนี่เป็นทีมงานชาติเจริญเลยพี่น้อง ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นฐานแล้วครับบั้งล้านครับ บั้งไฟล้านเด้อนี่พี่น้องกำลังขึ้นฐานครับบั้งไฟล้านครับ โอ้ใหญ่คักอีหลีครับพี่น้อง บั้งไฟล้านครับพี่น้องบั้งไฟล้านเด้อนี่ บั้งไฟล้าน8นิ้วครับพี่น้อง พอ8นิ้วเนาะ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บั้งล้านครับ
นี่แหละครับ
บั้งไฟล้านอยู่บ้านท่านครับพี่น้องตำบลธาตุน้อยครับพี่น้อง อยู่เขื่อนในครับพี่น้องอยู่อุบลราชธานีเนาะผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเบิ่งในเพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้ เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าบั้งล้านสิขึ้นบ่ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับ มื้อนี้เนาะอยู่อุบลราชธานีครับพี่น้อง อยู่เขื่อนในเนาะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม พี่น้องเฮาก็หลายครับพี่น้อง พี่น้องผมมาเบิ่งไฟล้านเต็มสนามเลย มาเบิ่งไฟล้านเนาะวันนี้คนหลายอีหลีครับ มาเบิ่งไฟล้านได้นี่พี่น้อง มาเบิ่งบั้งไฟล้านกัน
ท่านอำนวยสมศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคำใหญ่
ทอ8นิ้วครับพี่น้อง
วันที่30ครับไอ้หน่วยท่านนายกอำนวยท่านนายกสำราญ
ตอนนี้กำลังขึ้นฐานตกแต่งไฟครับ ต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้องครับของใหญ่เนาะ ของใหญ่ครับพี่น้องทะเบียนดีเนี่ยใจเย็นครับ เขามาเบิ่งบั้งไฟล้านเต็มฐานเลยครับพี่น้องตอนขึ้นเนาะ ตอนนี้ขึ้นใหม่ๆ พี่น้องเขาก็มายืนอ้อเต็มเลยเพราะว่าบ่เคยเห็นครับพี่น้อง เอาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆเนาะ ว่าบั้งล้านสิขึ้นบ่ครับพี่น้องบั้งไฟล้าน อยู่บ้านทันครับพี่น้องตำบลธาตุน้อยเนาะ อยู่เขื่องในครับพี่น้องอยู่อำเภอเขื่องในเนาะอยู่อุบลราชธานีครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟล้านในเพิ่นครับพี่น้อง ผมเองเลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่าบั้งไฟล้าน ของเพิ่นสิขึ้นบ่ครับพี่น้องมื้อนี้เนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมตอนนี้บั้งไฟเพิ่นกำลังตกแต่งบั้งไฟอยู่ในฐานนี่ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมว่าบั้งไฟล้านเพิ่นสิขึ้นบ่ครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ก็
เอามาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ
สิเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
กับบ่าวสิงคานครับผม
อ๋อตอนนี้พร้อมแล้วครับพี่น้อง จุดพลุแล้วครับ
ให้พี่น้องชาวบ้านทัน ให้พี่น้องชาวอำเภอเขื่อง นะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือพี่น้องชาวบ้านทันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือ
จุดบั้งล้านแล้วพี่น้อง เอามาเบิ่งด้วยกันครับสิขึ้นบ่
อย่าเพิ่งจับมือนะอย่าเพิ่งมันไว้ไหล
นะครับ
โอ้ย
ทางซ้ายทางขวา พร้อมนะครับขออนุญาต 5
หายเน่าเลย
4 3 2 1 ไป
ไกลเนาะ
ปึ้งปึ้ง
ก็ไปไกลแต่บ้านมันเครื่องมันจะบัดหายอยู่ละ มันไปเครื่อง อ๋อพุทธเอา
สวยงามนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้จัดงานด้วยครับ
เอาเปิดบ่ โอ้ไหลเว้ย
ได้เบิ่งบั้งไฟล้านนะครับมื้อนี้
ต้น
แม่งสั่นวะ ว้า ไอ้ยะ
หัวไฟยังเปิดเรียบร้อย แต่ว่าองศานะครับเสียดายมากๆสุดยอดแล้ว ด้านบน กงไม้ประมาณ1 วา มา รับ ไปไม่ไป 115
เอา
115 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
115ครับพี่น้อง บั้งล้านได้115